ค่ะเดี๋ยวเรามาชมเซตลูกเจี๊ยบกันบ้างนะคะ นี่วันนี้พอจะจับแต่งตัวได้วิ่งรอบห้องก่อนเลยค่ะนะคะ ต้องมีความอดทนนะคะ ต้องตื่นเช้า ต้องรู้จักวางตัวนะคะ การเป็นนักแสดงที่ดีทำยังไงนะคะ เห็นไหมคะหนูโอ้หนุ่มโอ้ยืนเก่งเลย หนูเก่งไปเปล่าลูก คุยได้ <laughs> อ้าวโอเค อ่ะพร้อมนะคะลูก ค่ะรับชมเพลงสุดท้ายนะคะ ก็คือเพลงต้อยโขงนั่นเองนะคะ เรามีนักร้องด้วยนะคะ ค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ ยิ้มหน่อยลูกนางรำยิ้มหน่อยลูกเออ ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ ขอบพระคุณมาก